แล้วไม่มีผลหรอกเราถึงเราจะไปหมู่บ้านเขาไปบอกพ่อบอกแม่เขาก็แค่นั้นเอง เขาแค่รับรู้อ๋ออย่างนั้นอย่างนี้เออเออเออแค่นั้นเองสี่ห้าวันแล้วก็มาทำอีก
อืม
มีการลงโทษไม่มีพี่แต่ตีให้เราเห็นก็ไม่มีไม่ทำ
อืม
อย่างกรณีล่าสุดที่ว่ามามามาตีพระพุทธรูปในวัดเลยไอ้ประมาณปีที่แล้ว เพราะว่าโรงเรียนโรงเรียนน่ะก็เป็นที่ของวัด
เป็น
นะเจ้าอาวาสเป็นคนยกให้เป็นโรงเรียน
ครับ
มีมานานแล้ว เมื่อก่อนก็มีเด็กไทยพุทธอยู่เรียน อ่าประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนหลังก็ไม่เหลือสักคนแล้วตอนนี้สุดท้ายโรงเรียนก็คุมฮิญาบหมดแล้ว ก็เปิดในห้องละหมาดเรียบร้อยหมดไมโครโฟนเรียบร้อยหมด
โรงเรียนก่อนนะ โรงเรียนที่วัดเนี่ย เอ่อเอ่อเป็นที่ของวัดเนี่ยเพื่อให้มาตั้งโรงเรียนโรงเรียนคนไทยพุทธ
ใช่ ใช่ตั้งให้เป็นโรงเรียน
แล้ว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 มันเกิดอะไรขึ้นนะอีกทีช้าๆดังๆนิดนึงฮะ
คือโรงเรียนแหละ คือเขาสร้างโรงเรียนไงพี่
ครับ
อ่าสร้างโรงเรียนโรงเรียนภาครัฐนี่แหละ
ครับ
แต่ทางวัดก็เลยยกเนื้อที่วัดเนี่ยให้เป็นเรียกว่าทำประโยชน์ไง
ครับ
อ่า ก็มีพื้นที่ของอิสลามอยู่หน่อยนึงหน่อยเดียวเองแต่ของอิสลามเขาขายนะ
ครับ
อ่าเขาขายแต่ทางวัดเนี่ยยกให้ฟรีๆเลยเจ้าอาวาส
ครับ
องค์กรเขายกให้ถือว่าทำบุญให้เป็นเกี่ยวกับเรื่องการศึกษา
ครับ
เรียนทั้งคนพุทธทั้งคนมุสลิมแต่พอตอนหลัง ก็โดนแบบนี้แหละโดนรังแกมั่งอะไรมั่งทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าลูกไปโรงเรียนเนี่ยเด็กไปโรงเรียนก็โดนรังแกมาโดยตลอด รองเท้าหายมั่งมันทุบมันตีมันถ่มน้ำลายใส่หัวคือทำทุกอย่างเลยพี่
อืม
แต่สมัยเด็กๆเนี่ย ผมนึกว่าเออเป็นเรื่องของเด็กๆแต่พอเราโตขึ้นมาเราได้สัมผัสเราได้เรียนรู้ พอรุ่นลูกผมก็โดนอย่างนี้อีกอีกเหมือนกัน จน ผมกลั่นกรองแล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องของเด็กแล้วพี่ มันเป็นเรื่องของการสอนพี่ แล้วก็ผมมาได้เจอคำปรุงคัมภีร์อะไรประมาณนี้แหละที่ว่า
อืม
หนังสือที่เขาสอนกันในปอนอนี่แหละที่แปลเป็นไทยด้วยนะมีทั้งภาษาอาหรับแล้วก็เป็นภาษา ไทยด้วย เขาให้เกียรติให้เกียรติคนต่างศาสนาเพราะเราคือพวกคาเฟ่ คือพวกนับถือปูนปั้น ต้องทำลายพี่ เอาไว้ไม่ได้
อืม
ผมถึงกลั่นกรองมา มาได้รู้ว่าอ๋อไอ้นี่มันเป็นการสอนของเขา เขาสอนอย่างนี้จริงๆตอนนี้เรียนกับ
อืม สอนอยู่ ในโรงเรียนตาดีกาซึ่งตั้งแต่เด็กอนุบาลเนี่ยนะโรงเรียน
ครับใช่
อนุบาลของมุสลิมโรงเรียนตาดีกา
ใช่
สอนให้เกียรติชังคนไทยพุทธ
แล้วผมชอบนะ ใช่ใช่ครับพี่ขนาดธงชาติแต่เขายังไม่เอาขึ้นเลย
ในโรงเรียนโรงเรียนตาดีกานี่ไม่เอาธงชาติ ธงชาติไทยขึ้นเหรอฮะ
ใช่ ใช่
เอาเป็นธงชาติอะไร
บางทีก็ขึ้นขึ้นแค่แค่อย่างนั้นเองบางทีก็ไม่มีเลย แต่พอภาครัฐมานิดหน่อยเขาก็ขึ้นไว้หน่อยนึงไอการร้องเพลงชาตินั้นไม่มีหรอกพี่
อืม
เอาขึ้นธงก็อยู่อย่างนั้นแหละเผลอๆก็ไม่มีขาดก็ขาดไป นานๆเอามาใส่สักครั้งหนึ่ง แล้วเขาไม่เอาเลยพี่ในวัฒนธรรมคำของของของชาติไทยเราเนี่ยเขาไม่เอาพี่
อืม แม้แต่ธงชาติไทยยังไม่ขึ้นในพื้นแผ่นดินไทยโรงเรียนโรงเรียนที่เอางบประมาณแผ่นดินจ่ายให้
แต่ได้เงิน อันนี้อันนี้เรื่องชัดเจนเลยพี่
เอา
เรื่องจริงเลย
โรงเรียนที่เอางบประมาณแผ่นดินจ่ายให้
ครับและพี่ก็
แล้วก็นักเรียนที่มาเรียนในในพื้นที่เอางบประมาณแผ่นดินจ่ายให้ นะฮะโรงเด็กมุสลิมที่เรียนปอเนาะโรงเรียนนาฬิกาเรียนฟรีจากงบประมาณแผ่นดิน
ใช่
แต่เวลาสอน ขึ้นธงชาติยังเป็นธงชาติ ธงชาติไทยไม่เอาลงไม่เอาตั้ง
ครับไม่บางโรงเรียนไม่เอาตั้งเลยนะ
บางโรงเรียนไม่ตั้งหรือหรือว่าบางทีอาจจะตั้งตอนที่เจ้าที่รัฐจะมาแอบแอบ
ใช่ใช่พี่คือตั้งตั้งไว้อย่างนั้นแหละ ตั้งไว้อย่างนั้นแหละ
แล้วเขาขึ้นธงของของอะไรแทนไหม
บางทีบางทีนะบางบางบางพื้นที่นะหรือบางทีเรือนะเพื่อการทำมาหากินเนี่ย อ่าบางต้องติดธงชาติตรงไหนบางทีเอาธงมาเลมาติดมั่งธงอินโดมาติดมั่ง
อืม ชัดเลย
ครับ
เอาธงมาเลมาติดแทนธงชาติไทยในพื้นแผ่นดินไทยเอาเอาธงอินโดนีเซียมาติดแทน
ใช่ ครับ ครับ
อืม
อะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของศาสนาเขาเนี่ยเข้าอย่างนั้นแหละ
ครับ
เดี๋ยวเราจะพูดอะไรอ่ะพี่เราก็แค่เงียบแต่ถามว่าเราที่รัฐเห็นไหมเห็นทำไมจะไม่เห็นนะพี่ รู้ แต่เขายังไม่ทำอะไรแล้วเราจะทำอะไรล่ะชาวบ้านพี่เราจะกล้าพี่